อานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพนะครับมารอบนี้น่าจะเป็นรอบที่5แล้วครับอันนี้เป็นจุดจําหน่ายตั๋วนะครับแล้วทางข้างก็มีร้านขายสครีมครับแต่เขาทำแม่แบบแบนเป็นรูปลายโบราณเป็นร้านกาแฟอันนี้คือจุดจําหน่ายตัว๋วครับวันนี้เป็นวันธรรมดารถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมเคยมาครั้งล่าสุดได้จอดรถที่ถนนใหญ่ครับรถเข้าไม่ได้ฮะหกสิบปีขึ้นไปเข้าดูฟรีครับคนไทยยี่สิบบาทค่ารถห้าสิบบาทฮะผมมาก่อนรอบรอบล่าสุดรถเข้าไมไ่ได้ได้จอดถนนใหญ่ครับตั้งแต่ประกาศเป็นอุทยานคนเยอะมากอันนี้เป็นวันคนเดียวครับแล้วก็มีรถคัน อันนี้เป็นครั้งที่ห้าครับที่เข้ามาที่จำได้ครับตอนประกาศเป็นทะเบียนมรดกแล้วออกมาครั้งที่สองครับมาครั้งแรกตอนหลังที่ประกาศผมจอดรถถนนใหญ่ครับได้เดินเข้ามามันเข้ามาไม่ได้เป็นวันหยุดด้วยอันนี้เป็นวันธรรมดาครับก็คนก็ถือว่าเยอะเยอะพอสมควรนะครับหนานวันธรรมดาก็ตอนเช้า ก็ยังไหลเข้ามาเรื่อยๆหลังจากซื้อบัตรซื้อบัตรแล้วก็เดินเข้าได้เลยครับ20บาทถูกมากนะแต่50บาทสำหรับจอดรถประมาณนั้นใครมากับรถคนอื่นก็20บาทนะครับเขาก็จะให้เดินไปขึ้นรถเดินไปใครไปมันแล้วผมจะให้ชมบรรยากาศ ไปในสีเทพณวันนี้ครับกับวันที่ท่านมาต่างกันยังไงแล้วก็ผมก็เห็นความแตกต่างกับตอนที่ผมมานะครับครั้งล่าสุดเนี่ยรถใหญ่ได้จอดเข้าไปหมดนะที่แรกผมนึกว่าเขาให้รถเข้ามาจอดทังไงจอดเต็มที่มองที่งึ้นมาจออนุญาตรวจก่อนจชมทางด้านนี้ด้วยนะครับเราจะตรวจกับสีส้มกับสีเขียวนะครับก็ อ๋อเขาเขาจะมีตรวจบัตรด,ด้วยต้งสแต็มไหมครับสเต็มก่อนครับขึ้นรถรางที่เต็นท์สีขาวนะครับเดินตรงไปเรียวซ้ายมือนะครับครับขั้นตอนกานเข้าเที่ยวก็ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีห้องนิทรรศการ มาเขารอขึ้นรถล่างนะขึ้นรีวิจักรยานนี้เขาให้เชออ่าบ่อยตอนโบราณสถานศูนย์บริการข้อมูลครับถ้าใครเข้ามา อันนี้ผมจะให้ดูของโบราณที่เขาขุดและคนจากเมืองโบราณสีเทพเลยนะครับไม้ก็แต่สมัยเก่าผมอยากรู้ว่าเนี่ยมันสองพปีเลยนะผมคาใจสองพันปีจริงเหรอเนี่ไม้สมัยเก่าจริงๆครับมันไม่โดนไฟไหม้ในส่วนที่ของอยู่ในดิน นี่ก็หินนะเขาไม่ให้จับนะครับนี่เขาไม่ให้จับไไปปดูโโโมมมนี่ครับอันนี้เหมือนสีวอลึงแน่แน่แน่ใช่ไหมสีวอลึงแน่แน่ครับอันนี้โยนีแน่แน่เป็นเกี่ยวกับฮินดูครับ ผ่ามินดูบูชาสีวลึงครับก็ไหลไหลไหลลงมาตามท่อตามร่องตามท่อเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็จากสีวลึงลงมาสู่โยนีครับอันนี้กินตัวแทนเพศชายเพศหญิงประมาณนั้น<ม>นี่ของเก่าโบราณที่อยากรู้ว่าไม้อะ2,000ปียิงไหมเพราะว่าเห็นนี่น่าจะใช่ครับ เพราะว่าพวกนี้มันโดนไฟไม่ไม่ได้น้ำในโคนเนี่ยมันจะได้อยู่สภาพอย่างนี้เลยไม้ใช่ไหมพี่ไม้ทีาอยู่ในน้ำและโขงผมว่าเป็นไปได้น่าจะขึ้นจากบ่อเพราะว่าถ้าถ้าถ้าปากฝนตกฟ้าอยู่นี้ก็ไปแล้วใช่ไหมเป็นไปได้เพราะว่าอันนี้กับอันนี้คือกันเขาไม่รู้เขาให้จับหรือเปล่านี่รูปแบบเดียวกันก็คืออันนี้จะเป็นหน้าบันหน้าต่างประมาณนั้นเข้าใจว่าหน้าต่าง ของพระปางนะครับเป็นจะบอกว่าเหมือนของปรา,าสราทนครวัดก็ไม่ใช่ครับคล้ายคล้ายคล้ายๆตาลัติฮินดูก็คล้ายกับเราเพราะอันนี้สร้างก่อนถ้าดูอายุถ้าดูอายุสีเทพมาก่อนนะปรา,าสาทวัดภูก็คล้ายคล้าย,ายกันเพมมราะว่าถ้าไล่เรียงประวัติศาสตร์ผมค่อยใจว่าสีเทพ คงแตกเพราะสมัยพระเจ้าชัยวรมันนี่แหละเพราะว่าการตีเมืองก็คือพ้นสะดมล้างเมืองหนีสงครามประมาณนั้นที่กลายเป็นเมืองล้างถ้าดูอายุสีเทพมาก่อนมาก่อนนครวัดแน่นอนรูปแบบอันนี้คือจากหยุดทางเข้ากับที่วัตถุ ที่เขามาเก็บโบราณวัตษาไว้อันนี้ที่พี่เขาบอกมาเป็นไปได้ครับมันอยู่ในน้ำมานก็เลยอยู่ได้นานครับถ้าอยู่บนบกไฟก็คงไหมไปแล้วหรือพวกก็คงคงเจาะกินไปแล้วครับเป็นไปได้ก็คืออยู่ในน้ำหม้สองพันปีสองพันปีครับโเคห้ามจับด้วยครับผมรูปลายแท่นนะ ราแรงมันก่อนยิ่งกับพี่ไม้นะี่ไมายมันทีหลังสมายมันก็ยุคขอมยุดขอมมีสมัก่อนมันกีน่้องเแตแก่เงยใครโรมันนี่สัตว์ตัวนี่ส <17, 18. S 2> ิบเจ็ดเจ็ดสิบอันนี้13 12 13. ออามก่อนกัน500 600ยปีก่อนกัน6กรปีถึงพันปีอ่ะอันนี้ก็คือแหล่งศึกษาหาความรู้ครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในปราสาทอันนี้ก็คือแหล่งความรู้นอกจากนี้ยังมีศาสนสถานยุคหลักในรูปแบบศิลปะเขมรมาโวนนครวัดอายุประมาณพันปีมาแล้วที่สำคัญได้แก่ปราสาสิงเทเป็นศาสนสถานยินดูรูปแบบสถาปัตยกรรมเขมรโบราณฐานประสาท ก่อด้วยศิลาแหลกตัวประสาทก่อด้วยอิฐอันนี้คือฐารข้อมูลครางสูงที่หนอนสำหรับความรู้ทั่วไปของปราสาทมีทับหลังฉลาดรูปอุมามเหศสวนศิลปะเขมรสมัยบาปูนนครวันรอบๆมีสระน้ำโบราณขนาดใหญ่เล็กอีกกว่า70แห่งเหล่านี้ล้วนเป็นรายละเอียด ที่ดึงดูดใจผู้รักในศิลปะทั้งโลกยังมีเมืองนอกที่สร้างขยายออกมาทางทิศตะวันออกของเมืองไหนพื้นที่ว่า1,500ไร่มีเนอนโบราณสถาน6-4แห่งสระน้ำโบราณจังหนวนมากบริเวณด้านนอกคูเมืองกำแพงเมืองโบราณ สำรวจพบโบราณสถานอีกสามบุมได้แก่กลุ่มปราณลือสรีกลุ่มเขาคลานสแก้วและกลุ่มเขาันนอกเขาขนนอกคุณธรรสถานสมัยทวาราวดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พบในประเทศไทยและมีองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์มากที่สุดในวัฒนธรรมทวาราวดี ดังจะเห็นชุดฐานหัวก่อด้วยศิลาแหลกมีบันไดขึ้นลงทั้งสี่ด้านที่ฐานประดับอาคารจำลองงานศิลปรกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดียส่วนยนยืนยัฐานว่าเป็นเจดีทรงระฆังเข่าโงมีลานประทักษิณสำหรับประกอบพิธีกรรมมีเจดีขนาดเล็กตั้นอยู่ในแนวแกรนทิศทั้งสีง ึ่งเป็นแนวคิดแบบมนคลจากระวัติตามคติความเชื่อของพุทธศาสนาแบบมหายานสแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความศรัทธาอันแรงกลา้าและความมั่นคั่งของผู้คนในสมัยนั้นทำให้เกิดสถานที่อันยิ่งใหญ่เสมือนเป็นตัวแทนความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าและศาสนาของเมืองสีเทพในอดีต ท่งผ่านมาสู่ผู้คนในยุคป,ปัจจุบันอีกความมหัศจรรย์ของดินแดนสิส่เทพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้คือเมื่อใครได้มาอยู่ณจุดแกนกลางแล้วหันหน้าไปยังทิศตะวัตนตกจะมองเห็นเขาํมอรัฐภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่มีรูปฟัน พร,พ,รพระพุทธรูปพระโกธิสั์สมัยทวาราวดีสถิตยอยู่ในท่าแกนเดียวกับปราณสีเทและปราณสองพี่น้องซึ่งตานหันหน้าทันทิศตะวันตออกตรงมายังเขาธมอรัตแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ซึ่งเป็นแนวคิดในการออกแบบอย่างแยกหยดของคนสมัยนั้น ดินแดนแห่งสัาและอรารยธรรมเดิมแท้แห่งเมืองโบราณสีเทพปรากฏให้เห็นโดยสมบูรณ์ด้วยโบราณสถานวัสดุและองค์ประกอบทางศิลปะที่โดดเด่นและหาได้ยากผ่านการบูรณะและอนุรักษ์ตามหลักวิชาการอย่างสมบูรณ์ด้วยความระมัดระวังเพื่อส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า โดดเด่นเป็นเลิศในระดับสาติควรค่าแก่การสถาปนาขึ้นเป็นมรดกโลกให้มนุษยชาติได้จดจำและภาคภูมิใจ อันนี้เป็นรถโมบายที่จะพานักท่องเที่ยวขึ้นได้เลยเหรอครับนังน่งละสามครับนังน่งนัง่งที่สุดอละสามนะครับออละสามมาลออละสาครับที่เป็นนักใรเรียนเรอ้งเรียนได้เมครับอันนี้อันนี้นนนผมนึกว่าเป็นรถ อุบ่ายนำนักท่องเที่ยวเข้าสู่ปางสีเทพครับในระหว่างนั่งขับรถเข้าพนักงานเลยคนขับรถเขาก็ได้บรรยายเกี่ยวกับความเป็นมาของประวัติศาสตร์สีเทพให้นักท่องเที่ยวได้ฟังด้วยเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าดูทีเป็นรถชั้นเล็กเขาก็เลยไม่ได้ใช้ไม้บอร์ดไมโครโฟนี่พาตระกูลเดียวกันอาจจะ ต้องไปคุยมหาเราก็ตรงมหามเลยเ้าทมาเช้าได้นั่งได้นั่งได้ผลกบถ้าถ้าจะเอาความรู้ผมต้องตามเด็กนะเพียงให้ครูนใหญ่เายอย่าพิมพ์มหาไม่พออาจารย์นี่มาแต่มีรถรถจากเขาค้อบริจาคไหมหลายที่อยุธยาก็มีบริจาคมา เพราะว่าอันนี้คนคนมาหนักรถไม่พอต้องเอามาจากจากหลายทีมกันเพราะว่าวันนี้ไม่จบตอนเป็นมรดกโลกนี่คนแน่นหนามากเลยผมมาตอนประกาศใหม่ๆได้จอดรถถนนใหญเดินเข้ามานี่เป็นนะมอนไกลมันจอดไม่ได้เนี่ยมะขามนี่ปลูกใหม่ก็ ตอนที่ยังไม่ประกาศมอรดกโลกผมเคยมาที่นี่ห้าครั้งแล้วนะครับเ,เดินเดี่ยวคนเดียวรถนี้ก็ไม่มีนั่ง่ะเมื่อก่อนนี้แรกๆเขาให้ขับรถเข้ามาเลยไม่มีร,รถอย่างนี้เข้ามามันไม่มีนักท่องเที่ยวอึงก็ขับรถรอบนี้เคยขับมาแล้วอันนี้ดีมากเพราะว่าเขาพามาจุดที่มีลุ่มบุตรค้นช้างกับคน,นครับอยู่ด้วยกันที่เห็นนี้ น่าจะเป็นวัดน่าจะเป็นวัดมาก่อนแล้วก็บอ่อน้ำเนี่ยอันนี้ครับล,ลุมขุดคมนี้ก็คือช้างครับเขาข้างในครับห <c oughs> ลุมขุดค้ <c oughs> นคม,ค <c oughs> มารอบนี้รถเขาพามาส่งถึงข้างในก็คือลุมขุดค้นของช้าง ทางกับกาง,างกับคนจะอยู่ในลุงขุดคนนี้ครับในบริเวณ1,300ไร่ของเขาข้างในไม่รวมเกาะกลุ่มของเขาข้างนอกก็ประมาณ2,000กว่าไร่ครับจะมีบ่อน้ำเจ็บบ่อที่ผมผมดูเมื่อสักครูน่นี้เดี๋ยวผมจะพาดูดูรอบๆบริเวณนะครับลุมที่มีการขุดคนพบกระดูกช้างกับคน